อ่ะมื้อนี้ผมก็จะพามาอัปเดตสต็อกน้ำนะครับ แล้วก็จะพามาเบิงรถนะครับสำหรับคนที่ติดแบล็คลิสต์นะครับ ออกรถหม่องใดบ่ได้นะครับอ่ะมื้อนี้ผมพามาเบิงรถตัดนะครับคันนี้เป็น มาด้า BT นะครับปีนะครับ2000เท่าไหร่นี่2008นะครับคันนี้ขายอยู่120,000นะครับขายอยู่129,000 บาทนะครับสีขาวงามๆจะส่งรอบพร้อมนะครับ รถตัดที่ผมจะขายตามสภาพนะครับตอนนี้มีอยู่3คันที่ตั้งอยู่ร้านนะครับคันนี้เป็น BT นะครับ BT ขายนะครับ129,000 บาทนะครับไปพามืออีก2คันนะครับจะมีซิกเนเจอร์อยู่คันหนึงมื้อนี้ <coughs> จะมีซิกเนเจอร์อยู่คันหนึงนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งว่าซิกเนเจอร์จะเป็นคันไหนนะครับ ยางมายางมาตากล้องยางมา อยู่พูนนะครับ ก็จะมีนะครับมีฟอร์ดนะครับเรนเจอร์นะครับมีฟอร์ดเรนเจอร์นะครับนี่คันนี้สีเทานะครับ สีเทา นะครับปีนะครับเท่าไหร่ก็ขออนุญาตนะครับปี 2008จน2009นะครับขายนะครับราคา ขายราคา120,000นะครับกัน129,000 บาทนะครับผู้ใดที่มองหารถไปใช้งานนะครับแต่แนะนำฟอร์ดนี่เด็ดอยู่นะครับถ้าเอาไปใส่น้ำไห้น้ำสวนครับนี่แต่ว่าคันนี้ซิกเนเจอร์เลย เป็นเชฟนะครับ ปี 2013 นะครับ ถ้าผมตั้งขายหน้าร้านนี่ราคาอยู่ที่ 229,000 บาทนะครับแต่มื่อนี้ผมอยากขายสดนะครับเพราะว่าเห็นคนถามหาหลายในรถขายสดมีบอเชฟเหลือบอตอนนี้ครับคันนี้นะครับปี 2013 นะครับขายราคา 169,000 บาทนะครับ เอามาจบๆนะครับผู้ใดที่สนใจก็จิ้มโปรไฟล์นะครับทักมาคุยได้นะครับหรืออยากจะโทรโดยเบอร์ 0869322218 ฝากกดไลค์กดแชร์ครับจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารนะครับแล้วก็รถเขาไม่ว่าจะเป็นรถตัดหรือว่ารถตั้งขายหน้าร้านนะครับเขามาเรื่อยๆครับรถดีๆเขามาตลอดนะครับนี่ขออนุญาตไปครับบ๊ายบาย